สวัสดีครับ เรามาชมคันนี้กันนะครับ Bmw F800gs นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2015 นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 37,200 กว่ากิโลนะครับ คันนี้ของแต่งมีครบนะครับ การ์ดแท่น ชิวหน้า การ์ดไฟหน้า มี crash bar นะครับ เป็นของ Touratech crash bar เป็นตัวเต็มนะครับ มีทั้งบนและล่าง มีสปอตไลท์พร้อมสวิตช์ มีที่จับโทรศัพท์นะครับ สำคัญมีปี๊บข้าง 2 ใบ พร้อม rack เรียบร้อยนะครับ มีถาดหลัง รถนะครับ ตัวรถเป็นสีน้ำตาล สภาพสวยนะครับ สีนี้ เป็นสีจากศูนย์นะครับ ไม่ค่อยมี สีสวยเลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษามาอย่างดีนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยคันนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยสภาพดีจากร้าน KP Pro Superbike ครับ